ภูเขาสีเทา ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีช่างตีเหล็กหนุ่มคนหนึ่ง เขาอาศัยอยู่กับบิดา ซึ่งเป็นช่างตีเหล็กเช่นกัน ชายหนุ่มคนนี้เป็นหนึ่งในบรรดาช่างฝีมือของเมือง เขาใฝ่ฝันที่จะผลิตงานที่ทำจากโลหะที่มีคุณภาพดีที่สุด เพราะเด็กหนุ่มโตมาพร้อมกับเรื่องราวของพวกปีศาจที่ได้ค้นพบและผลิตโลหะชั้นดี ซึ่งสามารถนำมาทำดาบ ทำเครื่องไถ ทำอาวุธที่แข็งแกร่งทนทาน แต่ทว่าพวกมันอาศัยอยู่บนภูเขาสีเทา ที่เมื่อใครได้ไปเป็นต้องตาบอดกลับมาทุกคน เพราะหมอกควันพิษจากภูเขาแห่งนั้น ในครั้งนั้นที่บ้านเมืองเกิดภัยแล้ง ความแห้งแล้งนี้มากจนทำให้ดินแข็งจนกระทั่งเหล็กผานไถแตกราวกับทำด้วยแก้ว พระราชาจึงสั่งให้คนไปตามช่างตีเหล็กมาเฝ้า เมื่อมาถึงพระองค์ก็ตรัสว่า เจ้าเป็นช่างตีเหล็กที่มีฝีมือที่ดีที่สุด เจ้าคงจะหาทางแก้ไขได้ ถ้าเจ้าไม่มีทางแก้ปัญหา ทั่วทั้งเมืองก็จะต้องพบกับความอดอยากหิวโหย แล้วชายหนุ่มก็กราบทูลว่า มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นก็คือ ต้องค้นหาความลับของเจ้าปีศาจแห่งเทือกเขาสีเทาให้ได้ก่อน พระราชาตรัสตอบว่า ข้ารู้ แต่ข้าไม่อาจเอากองทัพของข้าไปเสี่ยงในหมอกที่จะทำให้พวกเขาตาบอดหรอกนะ ยิ่งกว่านั้นถ้าเราฝ่าด่านธรรมชาตินี้ไปได้ เราก็จะไปไม่ได้ไกลกว่านี้หรอก เพราะดาบของพวกเราก็จะหักแน่ เมื่อโดนเสื้อเกราะของเหล่าทหารที่มีอาวุธน่าเกรงขาม เจ้าจะต้องหาทางอื่นให้ได้ ระหว่างที่เจ้าหาทางอยู่ ข้าจะให้คนทั้งเมือง เตรียมตัวทำการเพาะปลูก ทีนี้ก็เหลือแต่งานของเจ้าแล้วล่ะ ที่จะต้องหาโลหะชั้นดี ที่จะทำผานไถเพื่อการเริ่มต้นการเพาะปลูก ช่างตีเหล็กเมื่อได้ฟังแล้วก็หยุดคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ทูลว่า ข้าพระองค์มองไม่เห็นทางอื่นเลย ข้าพระองค์อยากจะพยายามค้นหาความลับนี้ให้ได้ และหากทำสำเร็จก็ขอพระองค์สัญญาว่าจะไม่ทรงบังคับข้าพระองค์ให้ทำอาวุธจากโลหะที่ได้มาใหม่นี้ และข้าพระองค์ยินดีจะเอาสายตาเข้าเสี่ยงเพื่อความสุขของชาวบ้านชาวเมือง พระราชาได้ฟังเช่นนั้น ก็ทรงให้สัญญากับช่างตีเหล็กว่า จะไม่ขอทำอะไรที่ผิดต่อมโนธรรม แล้วช่างตีเหล็กก็พูดต่อไปอีกว่า ในอีก8 วัน ข้าพระองค์พร้อมที่จะออกเดินทาง ตั้ง8 วันเลยหรือ เจ้าต้องคิดถึงฤดูกาลหว่านที่จะมาถึงด้วยนะ ข้าพระองค์ยังทูลตอบอะไรตอนนี้ไม่ได้ แต่ขอเวลาข้าพระองค์8 วันสำหรับเตรียมตัว ถ้าไม่ทรงอนุญาต ข้าพระองค์ก็จะไม่มีโอกาสทำได้สำเร็จ เมื่อพระราชาได้ฟังเช่นนั้น ก็อนุญาต ช่างตีเหล็กกลับไปบอกพ่อที่โรงตีเหล็ก พ่อเป็นผู้ถ่ายทอดอาชีพนี้แก่เขา ก่อนที่พ่อจะหยุดงานตีเหล็ก เมื่อไปถึง เขาก็ได้บอกพ่อว่า พ่อ ข้าขอร้องท่านหน่อย ช่วยกลับมาหยิบค้อนตีเหล็กอีกสักระยะหนึ่งเถอะ พ่อได้ฟังเช่นนั้นก็ประหลาดใจ แต่เมื่อลูกชายได้อธิบายแผนของเขาให้ฟัง พ่อจึงรับปาก แล้ววันรุ่งขึ้นชายหนุ่มก็เดินทางไปในป่า ในขณะที่พ่อก็ตีค้อนอยู่บนทั่ง ตั้งแต่เช้าตรู่จนถึงพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า ชาวบ้านต่างแปลกใจ บางคนเริ่มซุบซิบว่าชายหนุ่มช่างตีเหล็กกลายเป็นคนเกียจคร้านไปแล้ว ปล่อยให้พ่อทำงานอยู่ผู้เดียว แต่ก็ไม่มีผู้ใดกล้าถาม ไม่ว่าจะถามพ่อหรือถามลูก ในที่สุดพอถึงวันที่ 8 ชายหนุ่มก็ออกเดินทาง เขานำถุงใบใหญ่ที่บรรจุเสบียงที่พอเพียงสำหรับ1 สัปดาห์ไปด้วย การที่ช่างตีเหล็กหนุ่มหายตัวไป ยิ่งทำให้ชาวบ้านสนใจใคร่รู้มากกว่าเก่า มากกว่าที่เขาเดินไปในป่าเสียอีก แต่เมื่อเห็นผู้เป็นพ่อยังคงทำงานต่อไป จึงไม่มีใครถาม มีเพียงบางครั้งที่มีคนถามข่าวคราวของช่างตีเหล็ก และผู้เป็นพ่อก็ยิ้มอย่างมีเลสไนยแล้วตอบว่า พวกเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอก เขาไปเสาะหาโลหะ เพื่อมาทำคันไถที่จะทำให้ทุกอย่างแตกสลายไป แม้แต่ก้อนหิน ว่าแล้วผู้เป็นพ่อก็เคาะบนทั่งต่อไป10 วันผ่านไป มีคนเห็นชายช่างตีเหล็กกลับมาในเย็นวันหนึ่ง ท่าทางเขาเหนื่อยล้า แต่ก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกคนจึงกรูกันเข้าไปถาม เจ้าไปไหนมา เจ้าไปทำอะไรมา เจ้าเอาโลหะที่แข็งแกร่งกลับมาด้วยหรือเปล่า ช่างตีเหล็กประกาศอย่างใจเย็นว่า ข้าไม่ได้นำโลหะอะไรกลับมาเลย แต่ข้าได้รู้ความลับของบรรดาพวกปีศาจแห่งเทือกเขาสีเทา เมื่อทำให้พวกอยากรู้อยากเห็นกลับไปแล้ว เขาก็ขังตัวเองอยู่ในโรงตีเหล็กกับพ่อผู้ชรา ซึ่งดีใจจนน้ำตาไหลที่ลูกชายกลับมา ในบริเวณข้างนอก ชาวบ้านที่มาชุมนุมกัน มองเห็นควันจากปล่องไฟ และในขณะนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงค้อนดังกังวานไพเราะ หลังจากรอคอยมาครึ่งวัน ในที่สุดประตูก็เปิดออก ชายหนุ่มช่างตีเหล็กไถคันไถใหม่เอี่ยมที่ทำออกมาด้วย เขาออกคำสั่งว่า ใช้โคเทียมคันไถ4 ตัว ชาวนาตอบว่า เราต้องไปในทุ่งนา เพราะตรงนี้พื้นดินอัดแน่น แข็งยังกะหินแน่ แต่ช่างตีเหล็กตอบอย่างไม่สะทกสะท้านว่า นั่นแหละคือสิ่งที่ข้าต้องการ คนทั้งหมู่บ้านรวมทั้งเจ้าเมืองข้ารับใช้และขุนนางทั้งหลายต่างมาชุมนุมกันอยู่ที่นั่น เมื่อเทียมโคเสร็จสิ้นลงช่างตีเหล็กก็จับคันไถและตะโกนว่า เฮ้ยเจ้าโคเดินหน้าไปอย่าให้มีอะไรมาหยุดเจ้าได้ โคทั้งสี่ตัวดึงจนสุดแรงกระทั่งได้ยินเสียงไม้หักและมีเสียงเสียดสีกันของอุปกรณ์ เหล็กผานไถมีเสียงเอียดเจ้าโคก็เดินหน้าไปบนพื้นดินที่แข็งแกร่งโดยไม่หยุดหย่อน ช่างตีเหล็กได้ไถดินเป็นร่องลึกงามและเป็นเส้นตรง พอเขาไถเสร็จก็ได้ยินเสียงโห่ร้องแสดงถึงชัยชนะ และเมื่อเสียงนั้นเงียบลงก็มีคนขอให้เขาเล่าว่าทำไมเขาจึงไปถึงใจกลางภูเขาได้โดยไม่ตาบอดกลับมา เขากล่าวอย่างถ่อมตนว่า ง่ายนิดเดียวระหว่างระยะเวลา8 วันข้าฝึกเดินปิดตาตรงไปยังเสียงค้อนที่พ่อของข้าตีบนทั่ง และที่ภูเขานั่น ข้าก็ทำเช่นเดียวกัน โดยการเดินฝ่าหมอกหนาไปตามเสียงตีเหล็กของพวกปีศาจ เมื่อไปถึงที่นั่นข้าก็ไปซ่อนตัวในทางเดินใต้ดินและได้สังเกตดูพวกมันทำงาน แล้วข้าก็ได้รู้ว่าพวกมันทำอย่างไรจึงจะได้โลหะที่แข็งแกร่ง ส่วนในตอนขากลับข้าก็เดินปิดตาฝ่าหมอกมาตามเสียงค้อนของพ่อข้า ผู้ที่คาดว่าจะได้ฟังเรื่องราวการผจญภัยที่ช่างตีเหล็กไปต่อสู้กับพวกปีศาจรู้สึกผิดหวัง แต่คนฉลาดทราบดีว่าพวกเขาเป็นหนี้บุญคุณช่างตีเหล็กเพียงใดที่ช่วยให้บ้านเมืองรอดพ้นจากความอดอยาก พระราชาเมื่อได้ทรงให้สัญญาพระองค์ก็ไม่เคยขอให้ช่างตีเหล็กนำเอาสิ่งที่เขาได้พบเห็นมาทำอาวุธที่จะก่อให้เกิดความทุกข์แก่ผู้อื่นเลย